สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ข่าวแรกไปดูกันที่เรื่องของทองคำกันนะครับ ธนาคารกลางจีนเนี่ยได้ซื้อทองคำเพิ่มอีก หนึ่งแสนหกหมื่น ออนซ์เข้าสู่ระบบทุนสำรองในเดือนมีนาคมนะครับ ขณะที่ธนาคารกลางตุรกี อินเดีย คาซัคสถาน และอีกหลายประเทศในยุโรปตะวันออกได้เข้าซื้อทองคำเพิ่มขึ้นในปีนี้เช่นกัน นายบาร์ตมาเล็กนะครับ นักวิเคราะห์จากบริษัท ที ดี Security กล่าวว่าข่าวธนาคารกลาง กลางการเข้าซื้อทองคำและสถานการณ์ตึงเครียดทางด้านภูมิศาสตร์เป็นปัจจัยที่หนุนราคาทองคำ แต่ราคาทองคำยังลด ลดช่วงบวกในระหว่างวัน เนื่องจากนักลงทุนนะครับเริ่มไม่มั่นใจว่าธนาคารกลางหรือว่าเฟดเนี่ยจะปรับลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมิถุนายนหรือไม่ หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่แข็งแกร่งเกินคาดทั้งนี้กระทรวงพลังงาน เอากระทรวงแรงงานนะครับของสหรัฐเปิดเผยว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นกว่าเดือนมีนาคมและอัตราการว่างงานเนี่ย ลดลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะก็ทำให้ราคาทองคำตอนนี้ก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับราคาทองคำเนี่ยยังทำ all time high อยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นไปทางฝั่งของขาบายนะครับ ส่วนในทางเทคนิคตอนนี้นะเราก็จะเห็นว่าราคาทองคำนั้นทำ pattern triangle อยู่ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังทะลุแนวต้านนี้ไปได้นะ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม เนี่ย ราคาก็จะปรับขึ้นไปอีกหนึ่งเท่าตัวนะครับ ในตอนนี้นะ เดี๋ยวผมขอวัดนิดนึงว่าตอนนี้ราคานะครับจะขึ้นไปได้เท่าไหร่นะ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นไปเนี่ย ราคาเป้าหมายที่คาดว่าราคาจะขึ้นไปทดสอบนะ อยู่บริเวณ สองพันสี่ร้อย เลยนะครับ ประมาณ สี่ร้อย แต่ถ้าเกิดไม่ถึงเนี่ยนะครับ ผมเผื่อๆให้อยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ไปดูกันที่เรื่องของ น้ำมันดิบกันนะครับ น้ำมันดิบ WTI เนี่ย หลังจากมีรายงานว่ากองทัพอิสราเอลนะครับ ได้ลดจำนวนทหารที่ประจำการในพื้นที่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซา และเริ่มเจรจาหยุดยิงรอบใหม่กับกลุ่มฮามาส ซึ่งข่าวดังกล่าวนะครับ ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยคลายความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบที่จะมีต่ออุปทานน้ำมันในตลาด และที่ราคาน้ำมันนะครับยังอ่อนแรงลงต่อเนื่องเนี่ยจาก ตลาดนะครับ คาดการณ์ว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐนะครับ จะปรับตัวเพิ่มขึ้นในสัปดาห์ที่แล้ว ก็ทำให้นะครับมีการเปิดเก็บลงมานะครับ ทิ้งช่วงลงมาตรงนี้นิดนึงนะ แต่ถามว่าแนวโน้มเนี่ยยังเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะ ก็ยังมองว่ายังขึ้นต่อได้อีกนะ แต่ทีนี้เนี่ยเราดูจาก โมเมนตัมของราคานะครับ ทางด้านล่างของตัว เอ โอ เนี่ยจะเห็นว่า มีแรงซื้อที่ลดลงนะครับ อาจจะขึ้นไปได้ไม่สูงมากนักนะครับ ก็ยังอยู่ในกรอบเดิม ก็คือช่วง แปดสิบแปด แปดสิบแปดจุดศูนย์สาม จนถึง แปดสิบเก้าจุดสี่ เนี่ย ก็เป็นแนวต้านที่ยังยังไม่ผ่านเนาะ แล้วก็ยังทดสอบไม่ถึงด้วยด้านบนตรงนี้ ถ้าเกิดว่าราคายังไม่ผ่านเนี่ย มีโอกาสที่ราคาจะปรับย่อตัวลงมาก่อนก็ค่อนข้างมีสูงอยู่เหมือนกันนะ ดังนี้นะครับก็รอให้ ราคาขึ้นไปก่อนดีกว่านะครับ แล้วดูว่ามี แท่งเทียนนะครับกลับตัวหรือเปล่า ถ้ามีนะครับ ค่อย action ฝั่ง sell ลงมาสั้นๆนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วแนวรับอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะ ตีไว้ให้คร่าวๆนะก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบสี่จุดหนึ่งสี่ ถึง แปดสิบสามจุดศูนย์สี่ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวที่เราเอาไว้เข้าเทรดฝั่ง buy หรือว่าออกฝั่ง sell ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้เราไปดูข่าวตามตารางกันนิดนึงนะครับ ในวันนี้นะครับไม่มีข่าวอะไรนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้มีค่อนข้าง หลายหลายข่าวเลยทีเดียวนะครับ ก็คือช่วง เก้าโมงนะครับ จะมี การปรับดอกเบี้ยนะครับของนิวซีแลนด์นะครับ ช่วง เก้าโมงเช้า ก็ยังคาดการณ์ว่าคงดอกเบี้ยอยู่นะครับ อันนี้ใครที่เทรดคู่นิวซีแลนด์ตอนเช้านะครับ ถ้าเกิดว่า คู่นิวซีแลนด์เนี่ยนะครับ หรือว่านิวซีแลนด์นะครับ ไม่ได้ปรับดอกเบี้ยจริงๆนะครับ ก็อาจจะทำให้อ่อนค่าชั่วคราวนะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับ อันนี้ก็เป็นพระเอกของเรานะครับ ก็คือช่วงประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ มีประกาศ ซี พี ไอ นะครับ ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของประกาศเงินเฟ้อนะ แต่ถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อยังเพิ่มขึ้นอยู่เนาะเนี่ยคาดการณ์นะครับว่าอาจจะเพิ่มสูงขึ้นอยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ก็อาจจะทำให้เฟดยังคงดอกเบี้ยอยู่นะครับ ก็จะทำให้ ทองคำร่วงลงได้เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อยังสูงเนี่ยอาจจะคงดอกเบี้ยทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะครับชั่วคราวนะ แล้วก็ช่วง สองทุ่มสี่สิบห้า นะครับ ก็มีการ ปรับดอกเบี้ยนะครับของแคนาเดียนนะครับ ก็ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คงเดิมนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคของนิวซีแลนด์กันนิดนึง แล้วก็แคนาเดียนนะครับ ว่ามีแนวทางยังไงบ้าง โอเค ไปดูแคนาเดียนก่อนเลย แคนาเดียนก็ตอนนี้นะครับทางเทคนิคเนี่ยยังเห็นว่ายังเป็น sideway อยู่ครับเป็น sideway up เป็น sideway up แบบนี้ ถามว่าราคาจะขึ้นหรือจะลงนะ ในทางเทคนิคตอนนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยอยู่ค่อนข้างจะอยู่ข้างบนนะครับ มีโอกาสที่ราคาเนี่ย จะขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วค่อยร่วงลงมา อันนี้ทิศทางยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าในแนวรับแนวต้าน ตรงนี้นะ ถ้าตราบใดที่ราคายังไม่ทะลุ หนึ่งจุดสามห้าเจ็ด ขึ้นไปนะครับ เราก็ ยังมอง ฝั่งขาลงได้นะครับ เพราะอยู่ในกรอบ ด้านบนอยู่ ทีนี้นิวซีแลนด์ใช่ไหมครับโอเคนิวซีแลนด์เดี๋ยวผมเปิดสักครู่นึงนะครับ นิวซีแลนด์ โอเค นิวซีแลนด์เราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับราคาเริ่มปรับฐานขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ แต่ถามว่าในทางเทคนิคในทางเฟรม เอช สี่ นะครับ ยังมองว่า ยังลงได้อีกนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยหลุด แนวรับลงมานะครับ ในโซนโซนนี้นะเอ่อ ศูนย์จุดหกศูนย์ห้าเก้า จนถึง ศูนย์จุดหกศูนย์สามห้าสาม ตรงเนี้ย ตราบใดที่ราคายังไม่หลุดขึ้นมานะครับ ยังมองลงต่อได้อยู่ แต่ถ้าใน time frame เอช หนึ่ง เนี่ยเราก็ มองว่าเป็นการปรับราคาเพื่อทะลุแนวต้านนี้ให้ได้นั้นต้องดูว่าพรุ่งนี้เนี่ยพอประกาศแล้วเนี่ย นะครับ ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นหรือพุ่งลงนะแต่ในทางเทคนิคณตอนนี้นะครับณตอนนี้เลยนะ ยังอยู่แนวต้านอยู่ ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ก่อนประกาศนะครับ ยังอยู่บริเวณแถวนี้นะครับ มีโอกาสที่จะทุบลงได้ ครับ โอเคนะครับสำหรับรายการสรุปข่าววันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ